สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พี่จอยอยู่ที่สวนยางพาราอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบ แปด เดือนธันวาจะปีใหม่แล้วนะคะ จะเปลี่ยนพศแล้ว ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกคนเลย ขอให้มีความสุขกับปีพศใหม่นะคะ แล้วก็ให้ อ่าทุกคนเดินทางไปมาท่องเที่ยวไปมาไปเหนือไปใต้ขอให้มีความสุข อ่ามีความ อ่าปลอดภัยทั้งไปและกลับ นะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกใน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอให้มีความสุขกับเทศกาลเปลี่ยนพศปีใหม่ของเรานะคะ วันนี้บรรยากาศ ที่สวนอีกแล้ว เพราะว่าพี่จอยต้องขึ้นสวนช่วงนี้ พี่จอยมาขายยางพารานะคะ ขายยางพาราช่วงปิดท้ายปีใหม่ เนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นปีใหม่เดือนต่อไปนะคะ ที่พี่จอยจะต้องมานะคะ วันนี้ อากาศ เย็นนะคะ สิบหกองศานะคะ ตอนเช้า แต่ตอนนี้ก็สายแล้ว เก้าโมงกว่า เก้าโมงกว่าก็ อ่าอยู่ที่ สิบ หกองศา สิบถึงสิบเจ็ดองศานะคะ เมื่อเช้าหมอกลงหนามากนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แล้วก็อากาศก็ กำลังสบายๆนะคะ พี่จอยก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เนาะ นะคะ วันนี้มาขายยางพาราทุกปีของช่วงปีใหม่นะคะ ทุกปีของปีใหม่จะขึ้นปีใหม่ ราคายางจะตกมากๆเลย ก็อยากจะฝากถามรัฐบาลด้วยนะคะว่า ทำไม ช่วงเทศกาลต่างๆ อ่า พืชผล อ่า ของ อ่า เศรษฐกิจในการที่ อ่า พืชผลเกษตรทุกอย่างทำไมราคาตกนะคะ อ่า อยากจะถามรัฐบาลนะคะ อ่า เมื่อ วันที่ยี่ อ่า วันที่ วันที่ สิบเอ็ดนะวันที่สิบเอ็ดเดือนนี้นะเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้นะคะเดือนธันวาสิบเอ็ดธันวาพี่จอยมาขายได้ ราคาอยู่ที่อ่า ยี่สิบ สามบาท ยี่สิบสามบาทกว่านะคะณตอนนี้วันที่ ยี่สิบแปด ราคายางตกลงมาเหลือประมาณ สิบเก้า สิบเก้าครึ่งนะคะ อ่าราคายางพาราตกลงมาอีกช่วงปีใหม่นะคะก็ เป็นอะไรที่ เราก็อยากจะได้เงินช่วงปีใหม่เยอะๆหน่อยเนาะ ก็เหมือนกับว่าราคามัน มันตกลงมามันตกลงมานะคะเพื่อนๆจ๋าก็เล่าสู่กันฟังนะคะแต่ทีนี้มันมีผลไหมมันก็ไม่มีผลหรอกนะคะเพราะว่าอ่าผลผลไม่มีผลอะไรจะขึ้นจะลงเราก็ทำอาชีพนี้แหละอยู่แล้วนะคะทำอาชีพนี้อยู่แล้วจะขึ้นจะลงเราก็จำใจจำเป็นที่จะต้องขายไม่มีสิทธิ์ที่จะคัดค้านนะคะ ก็ ก็ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราลงทุนไป แล้วทั้งหมด เราตอนนี้เราไม่ต้องลงทุนอะไรนะคะเราก็เก็บเก็บเก็บอย่างเดียวนะคะจะถูกจะแพง จะราคาขึ้นจะราคาลงยังไง เราก็ได้เก็บอยู่แล้วนะคะ ก็เพียงแต่ว่าเล่าสู่กันฟังว่าอืม ราคาไม่ไม่ไม่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเมื่อสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนราคาดีมากๆราคายางก้อนนี่เกือบแตะเป็นร้อยนะคะ ตอนนี้พี่จอยก็ยังทำขายน้ำยางก้อนนะคะไม่ได้ขายน้ำยางสดเพราะว่า อ่าคนงานบอกง่ายดีนะคะเพราะว่า อ่าในส่วนพี่พี่ของพี่จอยมันก็จะมีลักษณะ เป็น อ่าเป็นเป็นมอเป็น เป็นเขาบ้างนะคะก็ขึ้นขึ้นลงลงเวลาหิ้วน้ำยางจะลำบากก็จะ เกรงว่าจะหกเลอะเทอะอะไรประมาณนี้อ่าขายยางก้อนสะดวกกว่าเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะจะก็เล่าสู่กันฟังเรื่องของราคายางแล้วก็บรรยากาศที่สบายสบายสดชื่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกลิ้งๆให้กับพี่จอยด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เข้าในเทศกาลปีใหม่นะคะก็ขอให้ทุกคน เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะมีความสุขกับการท่องเที่ยว อ่ามีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ บ๊ายบายค่ะ